เดี๋ยวผมจะมาเล่าชีวิตประจำวันของผมว่าแต่ละวันผมทำอะไรบ้าง
นี่อยู่คนเดียวไหม
อยู่คนเดียวครับผมผู้ชายเหงาหงอยเปล่าเปลี่ยว ตัวนี้ก็ได้มามือสองเหมือนกันคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดของมันดีไม่ขายหรอก
ของวันนี้เขาไม่ขาย
<laughs> ของมันดีอ่ะมือหนึ่งมือสองก็เหมือนกันแค่แบบว่าเราเช็คสภาพผมเป็นคนแบบทำกับข้าวไม่เก่งครับแต่อยากมีห้องครัว
แต่มึงอยู่รายการทำมาหาแดกมึงสอนเขาทำอาหาร
เหมือนมึงกดกิ่งดีกว่า
โคตรบอก แล้วประตูเปิดไปแล้วให้กูกดกิ่ง เชนเป็นไงเล่นเนียนไหม
โคตรเนียนสวัสดีครับมาทำอะไรครับเนี่ย
ถ่ายชีวิตประจำวัน
เชิญครับคุณดื้อครับวันนี้มาคนเดียว
คนเดียวคนเดียว
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมนะครับอยู่ที่บ้านของผมเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าชีวิตประจำวันของผมว่าแต่ละวันผมทำอะไรบ้างพอเวลาผมตื่นเช้าอย่างแรกที่ผมทำเลยคือถ้าเกิดไม่เล่นเกมนะก็สั่งข้าวกินแต่บางทีแบบชอบตื่นมาปุ๊บมือถือและเข้า Marvel Super War แล้วก็เล่นสักแมตช์สองแมตช์สักพักเพลินถึงเที่ยง
นี่โอ้โหของเล่นใหม่
อ๋อ ผมมี Play 4อยู่บ้านตั้งแต่สมัยแบบผมซื้อมาประมาณ2ปีที่แล้วแล้วก็ช่วงนี้คือผมบ้าเลยเกมที่ผมบ้าคือ Call of Duty Warzone มันเป็นเกมแบบยิงกันยิงกันอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้แบบว่ามันเป็นเกมฟรีมันสามารถเล่น cross ระหว่าง PC กับ PlayStation 4 ได้ก็คือเซิร์ฟเวอร์ PC กับเซิร์ฟเวอร์ Play 4 คือเซิร์ฟเวอร์เดียวกันแล้วเกมนี้แม่งพิเศษก็คือว่ามันสามารถต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดได้ผมก็เลยแม่งไปซื้อเลยเป็นเมาส์ไร้สายกับคีย์บอร์ดไร้สาย
ถ้าคนติดตามจะเห็นว่าถ่ายรูปคู่กับคีย์บอร์ด
ใช่
ไอ้เหี้ยเขาก็ดูเอ้ยโอ้ได้สปอนเซอร์คีย์บอร์ดช่วงนี้มึงซื้อมาเองมึงถ่ายรูปเหมือนมึงได้ของมารีวิว
คือคนคิดว่าผมแบบแม่งได้สปอนเซอร์หรือเปล่าเฮ้ยพี่แม่งระหว่างโควิดพี่แม่งเฮ้ยมันโชคดีว่ะได้สปอนเซอร์ในการแบบว่าเล่นเกมได้เมาส์ฟรีคีย์บอร์ดฟรีจริงๆไม่ใช่ฮะผมซื้อมาเองมันต้องการจริงๆอ่ะเพราะเกมนี้มันเป็นเกมแบบ shooting ที่ผมรีวิวใน IG Facebook ก็เพื่อที่ว่าคือแบบเหมือนคนทำธุรกิจอ่ะมันต้องทำอะไรบางอย่างให้มันฟรีไปก่อนเพื่อให้ลูกค้าเห็นว่า
ทุกอย่างมีการลงทุน
ทุกอย่างมันคือการลงทุนเพื่อให้ลูกค้าเห็นว่ากูก็รีวิวเป็นนี่หว่าเพื่อแบบลูกค้าเจ้าอื่นจะแบบว่ามายื่นให้ผมรีวิวอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากลูกค้าด้วยนะครับผมรีวิวเก่งนะเฮ้ยแต่มีด้วยนะคือแบบพอผมแบบปล่อยรูปนั้นนะรูปคีย์บอร์ดกับรูปเมาส์ก็แบบมีลูกค้าแบบว่าเฮ้ยคิด rate ในการรีวิวเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ผมก็จะส่งแบบว่าส่งแบบ quotation ไปส่งแบบราคาไปอะไรอย่างนี้ก็หวังว่าเขาจะซื้อแต่ตอนนี้ก็เงียบไปแล้วกิจวัตรประจำวันของผมต่อไปก็คือการทำเพลงเดี๋ยวไปดูข้างบนเลยดีกว่า
นี่อยู่คนเดียวไหม
อยู่คนเดียวครับผมผู้ชายเหงาหงอยเปล่าเปลี่ยว ห้องมืดหน่อยจัดไฟป่ะเนี่ย
มีไฟไหมมีไฟไหม
ดีมีไฟอยู่นี้เดี๋ยวหน้ามืดไปแล้ว เยเค ขออนุญาตจัดไฟนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวหน้าจะวอกไป
เด็กฟิล์มนะฮะต้องจัดไฟเป็น
ใช่ครับ
จบฟิล์มมา
นี่คือห้องที่ผมใช้ทำมาหากินอยู่ในปัจจุบันนะครับผมจริงๆมันคือห้องนอนนะคือข้างบนชั้น3ของผมอ่ะมันจะมี3ห้องห้องนี้ก็คือห้องที่ใหญ่ที่สุดจริงๆอ่ะห้องนี้มันจะวางเตียง king size อยู่ทีนี้แบบผมรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบเราวางเตียง king size อยู่ในห้องนี้แล้วแบบว่าชีวิตการนอนของเราอ่ะมันมีแค่แบบประมาณแค่6ชั่วโมงเองซึ่งถ้าเกิด 6-7 ชั่วโมงนี้คือเอามาใส่ในห้องใหญ่ผมว่าคิดว่าไม่คุ้มผมก็เลยเอาเตียงออกเลยเอาไปเอาไว้ห้องเล็กแล้วก็ทำห้องนี้เป็นห้องในการบันทึกเสียงในการอัดเสียงในการ mix เสียงอะไรอย่างนี้คือห้องนี้ก็คือค่อนข้างครบวงจรแล้วก็จริงๆห้องนี้คือเป็นห้องว่างๆเลยไม่มีอะไรผนังก็คือเป็นแบบปูนปกติพอเวลาเราเอามาทำเป็นห้องแบบ mix เสียงเราก็ต้องเสริมผนังทั้งด้านซ้ายด้านขวาอันนี้เป็นเหมือนแบบว่าเป็นผ้ากระสอบข้างในเป็นวัสดุแบบการสะท้อนนะไม่ใช่การแบบว่าการเสียงออกไปข้างนอกก็คือเสียงมันยังออกไปข้างนอกอยู่แต่จริงๆคือกำแพงมันน่าจะหนามันอาจจะไม่ค่อยรบกวนบ้านข้างๆเท่าไหร่แต่ถ้ารบกวนผมก็ขอโทษไวเลสผ่านไปบ้านข้างๆด้วยแล้วก็เนี่ยข้างบนก็คือเขาเรียกว่า bass trap bass trap ก็คือเอาไว้กันแบบย่านเสียงต่ำทั้งหลายเสียงแบบว่าเสียงเบสฮึมฮึมอะไรพวกนี้คือไอ้ bass trap นี่ก็คือมันจะกันว่าไอ้เสียงพวกนี้มันจะไม่สะท้อนเข้าหูเราทำให้แบบว่าการ mix ของเรามันจะผิดเพี้ยนไปแล้วข้างบนก็คือ เป็นการสะท้อนเหมือนกันการสะท้อนแบบด้านบนลงมาด้านล่างก็คือ
อันนี้ติดไว้เพื่อฟังหรือว่าเพื่ออัด
อันนี้ติดไว้เพื่อฟังเพื่อใช้ในการ mix เสียง
อ๋อ
แต่ว่ามันช่วยในการอัดได้มันช่วยการสะท้อนได้ส่วนหนึ่งทฤษฎีในการแบบอันนี้คือผมดู YouTube มานะผมไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายการตั้งตำแหน่งลำโพงการตั้งแบบจุดการเสียงสะท้อนทั้งบนทั้งล่างก็คือเราต้องซ้ายกับขวาต้องไม่สะท้อนกันแล้วก็บนกับล่างต้องไม่สะท้อนกันขึ้นลงขึ้นลงนี้ก็คือวิธีการเช็คก็คือการตบมือ
อืม
ก็คือ ปรบมือแล้วฟังใช้หูฟังว่ามันสะท้อนซ้ายกับขวาไหมนี่ตรงนี้คือไม่สะท้อนอันนี้คือผมติดไม่หมดนะข้างหลังมันจะไม่มีแต่ถ้าเกิดผมปรบมือในตรงนี้ มันจะมีเสียงสะท้อน
อืม
วึ้งวึ้งหน่อยนึงอันนี้คือทริคที่ผมไปแอบร่ำเรียนใน YouTube มาแล้วก็มีแบบอาจารย์ที่แบบคอยสอนผมมาหลายคนหลายท่านแล้วก็ข้างหลังนี่ก็คือจริงๆจริงๆก็เป็นผนังเปล่าเป็นผนังเปล่าเลยแล้วผมแบบว่าติดผ้าม่านไว้เนี่ยมันเป็นผนังเปล่าคือบางคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่มีหน้าต่างแบบเชื่อมห้องต่อไปไม่มีเป็นผนังเปล่าอันนี้ก็การสะท้อนจากทางด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันห้องส่วนใหญ่ก็จะมีแบบเครื่องดนตรีทั้งหลายมีกีตาร์มันก็กีตาร์ ที่นอนอยู่ด้านเบส ไม่มีที่วางเพราะห้องมันเต็ม
อีกหน่อยน่าจะทุบเชื่อม
มีอะไรกัน เคยคิดเหมือนกันอยากจะแบบทุบตรงนี้ใช่ไหมใส่กระจกแล้วอีกห้องนึงเป็นแบบห้องแบบว่าห้องแบบอัดร้องจริงจังแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แต่แบบพอคิดไปคิดมาไม่คุ้มเพราะว่าเราไม่รู้จะแบบอยู่บ้านนี้ไปอีกนานเท่าไหนเผื่อแบบว่าเราแบบว่าเติบโตขึ้นในทางด้านแบบอาชีพเราอาจจะแบบย้ายถิ่นฐานอะไรอย่างนี้เราก็คิดว่าทำแค่นี้แหละโอเคแล้วในห้องนี้ก็คือทั้ง mix เสียงทั้งร้องเพลงได้บันทึกเสียงร้องได้เพราะว่าซ้ายกับขวามันการสะท้อนอยู่แล้วแล้วผมก็ซื้ออันนี้เขาเรียกว่าการเสียงสะท้อนอีกชั้นหนึ่งเพื่อมาร้องเพลงไปปุ๊บเสียงมันจะไม่สะท้อนออกมาเป็นรายการให้ความรู้นะครับรายการนี้
มีเพลงใหม่เพลงใหม่ไหมตอนนี้
ก็คือช่วงกักตัวช่วงน่าจะเดือนตั้งแต่เดือนเมษาก็ผมปล่อยเพลงไปทั้งสิ้น2เพลงในเดือนเมษาอันนี้แบบเหมือนความบ้าของผมอะก็คือแบบมันว่างจริงๆอะมันว่างจนแบบผมคิดว่าถ้าเกิดแบบว่าเราว่างจนไม่มีถ่ายคลิปออกไปถ่ายก็ไม่ได้แล้วเราเล่นเกมอยู่บ้านอย่างเดียวผมว่ามันคือความสุขอะฮะแต่ว่ามันเป็นความสุขที่มันความสุขเฉยๆอะมันความสุขไม่ได้ผลงานผมก็เลยคิดว่าผมทำความสุขที่มันได้ผลงานดีกว่าก็คือการทำเพลงผมก็เลยปล่อยเพลงไป2เพลงในเดือนเมษาเพลงแรกก็คือเพลงโกรธเพลงที่2ก็คือเพลงกักตัวเองเพลงกักตัวเองนี่คือเป็นเพลงที่แบบ process ในการทำค่อนข้างสั้นมากเพราะผมคิดว่าเพลงนี้ถ้าเกิดชื่อเพลงมันก็บอกแล้วไงว่ากักตัวเองถ้าเกิดไปปล่อยแบบตอนที่แบบโควิดหมดแล้วมันก็ผมคิดว่ามันคงไม่เกิดการ sharing หรือเกิดแบบเอฟเฟกต์อะไรมากมายขนาดนั้นมันต้องปล่อยช่วงนี้จริงๆแต่ผมก็ได้ทำคือว่างจนได้ทำอีกเพลงใหม่ขึ้นมาอีกเพลงนึงแหละชื่อเพลงอะไรวะ
เชี่ย
เชียเอ้ยอ๋อ เพลงต้านทานต้านทานก็คือแบบว่าเพลงนี้จะเล่าถึงคนที่แบบกำลังจะลืมคนรักเก่ามันอยากจะลืมอ่ะแต่มันแบบในใจมันแบบอยากต้านทานกลับคืนมาสุดท้ายมันก็ต้านทานไม่ได้มันก็เลยเสียใจไป อะไรเงี้ยก็ feel อ่ะก็อยากแต่งแบบเพลงประมาณเพลงอกหักเศร้าๆบ้างไหนไหนก็แบบผมเปิดบ้านแล้วบางคนก็แบบอยากรู้ว่าแบบอุปกรณ์ในการทำงานของผมมีอะไรบ้างนะฮะนี่ฮะไมค์ของผมนะครับก็นี่เป็น
อืม อ่า
SE นะครับ 2200A2 นะครับไม่รู้มันดียังไงครับอันนี้ผมซื้อมือสองมามีคนปล่อยราคาถูกมือหนึ่งน่าจะประมาณสัก
มึงไม่
15,000 16,000 หมื่นต้นหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆอย่างนี้แต่ผมซื้อมาได้ 9,000
น้องซื้อมามึงไม่ดูรีวิวก่อนเหรอ
ก็ดูแหละดูประมาณนึงว่าแบบมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็ปรับ polar pattern ได้อะไรพวกเนี้ย low cut อะไรก็แบบน่าจะเป็นไมค์ที่แบบว่าครบครันในการอัดเสียงทุกชนิดนะฮะคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้นะครับก็เป็นอันนี้แบบยุคดึกดำบรรพ์มากอันนี้เป็นแบบ MacBook Pro Retina Display ตัวแรกนะครับตัวปี 2012 ซึ่งตอนนี้แม่งก็ปีนี้ปี 2020 แล้วอะเก่าแล้วอะคือดึกดำบรรพ์มากอะอันนี้คือเปิดโปรแกรมอยู่นะเปิดโปรแกรมแบบน่าจะกินเวลาประมาณ5นาทีอะไอตัวนี้มันอยู่กับผมมานานมากเก่ามากคือตอนนี้ก็คือจริงๆอะผมมี plan ที่จะซื้อใหม่อยู่แล้วพอคุยกับไอบอลแล้วแบบจะซื้อพร้อมกันเพราะมีแบบมีโปรโมชั่นได้ราคาแบบพิเศษอะไรอย่างงี้ก็รู้จักกับทางร้านค้าทางร้านที่ขายก็แบบเดี๋ยวจะไปซื้อพร้อมกันแต่ช่วงตอนนี้คือร้านปิดหมดแล้วแล้วก็
อืม
sound card ของผมใช้ตัวนี้เป็น Universal นะครับ Apollo Twin ลำโพงของผมใช้เป็น KRK VXT 6 นะครับ ตัวนี้ก็ได้มามือสองเหมือนกันคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดของมันดี
ของมันดีเขาไม่ขาย
ไม่ขายหรอก
เคยสั
ของมันดีอ่ะมือหนึ่งมือสองก็เหมือนกันแค่แบบว่าเราเช็คสภาพ
อ๋อ
เนี่ยคีย์บอร์ดก็เป็นของ Komplete Kontrol นะฮะเป็น MIDI คีย์บอร์ดหรือศัพท์ดนตรีเขาเรียกว่าคีย์บอร์ดใบ้คีย์บอร์ดใบ้ก็คือคีย์บอร์ดที่มันไม่มีเสียงในตัวเองก็คือใช้ plug-in ในการสื่อสารกันเพื่อให้มีเสียงแล้วก็ไปใส่เสียงเปียโนใส่เสียงเชลโลใส่เสียง string ใส่เสียง synthesizer อะไรก็ได้ฮะอันนี้โปรแกรมที่ผมใช้นะครับชื่อว่าโปรแกรม Pro Tools นะ Pro Tools เวอร์ชัน 2019.2 นะครับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่แบบผมใช้ประจำนะครับใช้งานในการบันทึกเสียงใช้งานในการทำเพลงใช้งานในการ mix โฆษณา mix หนัง mix อะไรพวกเนี้ยไอ้จริงๆตัวนี้ mix งานคลิปบุฟเฟ่มาแล้วเหมือนกันนะฮะแต่ว่าหลังๆวันนี้ผมไม่ได้ทำแล้วมีน้องช่วยทำแล้วอยู่ที่ออฟฟิศเดี๋ยวผมเปิดฟังให้สักท่อนดีกว่า คงเป็นฉันใช่ไหม คนที่ยังมีแต่เธอในใจ คนที่ยังคงเก็บความรู้สึกมากมายไม่เคยลบหายไปเลยจากใจ ยิ่งต้องลืมเธอไป ยิ่งทำให้หัวใจอ่อนแอเพียงใด ยิ่งรู้ว่าทำไมใจฉันไม่อาจต้านทาน เธอได้เลย ประมาณนี้ก็ฝากเพลงนี้นะครับชื่อเพลงว่าต้านทาน นะครับต่อไปไปดูห้องนอนของผมเลยดีกว่า นี่ฮะห้องนอนที่ผมบอกก็คือกลายเป็นแบบห้องนอนห้องน้อยห้องนอนจริงๆอ่ะตรงนี้ก็มีแค่ทีวี
โอ้โห ไว้นอนอย่างเดียว
เพราะชีวิตในห้องนอนผมคิดว่าแป๊บๆครับเราไปใช้ชีวิตข้างล่างดีกว่าไปใช้ชีวิต ในการเล่นเกมทำเพลงดีกว่าฮะนั่นแหละครับชีวิตของผมก็มีประมาณนี้นะฮะตื่นเช้ามา8 โมงเช้าแล้วก็สั่งข้าวกินอันนี้ก็เป็นห้องครัวซึ่งห้องครัวผมแม่ง จริงๆอ่ะถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงโควิดอ่ะผมแม่งไม่ค่อยได้ทำอะไรกับห้องนี้นะคือทั้งครัวทั้งอะไรอ่ะแบบไม่เคยทำเลยอ่ะผมเป็นคนแบบทำกับข้าวไม่เก่งครับแต่อยากมีห้องครัว
แต่มึงอยู่รายการทำมาหาแดกมึงสอนเขาทำอาหาร แต่มึงทำไม่เป็นกูเพิ่งรู้ว่ามึงทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลย
ทำไม่เป็นจริงทำไม่เป็นเลยแต่ว่าอยู่รายการในรายการทำหาแดกผมก็เหมือนเป็นรายการครูของผมดีกว่าแต่สุดท้ายแล้วอ่ะผมก็ซื้อกินอย่างเดียวก็คือเช้าผมกินข้าวแค่2มื้อก็คือมื้อเช้าตัดไปเพราะผมตื่นมามันก็เที่ยงแล้วก็กินมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นนั่นแหละครับนี่ มื้อเช้าผมนี่ กินข้าวเสร็จปุ๊บขึ้นไปทำเพลงข้างบนก็ทำเพลงเสร็จปุ๊บมันก็ตกประมาณนะเย็นๆแล้วแหละทุ่ม 2 ทุ่มก็ไปอาบน้ำ standby ทุกอย่างให้พร้อมทำให้ร่างกายสดชื่นเพื่อ4 ทุ่มปั๊บผมจะมีตี้ของผมตี้เล่นเกมของผมเล่นเกม Call of Duty Warzone 4 ทุ่มปุ๊บจะ standby กัน4คนเพื่อมาเล่นเกมกับคีย์บอร์ดกับเมาส์ที่ผมเพิ่งซื้อมา ก็นี่แหละครับผมจะ limit ตัวเองว่าเล่นสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงพอจะได้แบบมีเวลานอนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือชีวิตประจำวันของผมนะครับก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนละกันว่าแต่ละวันผมทำอะไรนะเดี๋ยวไปดูคนอื่นว่าแต่ละคนทำอะไรบ้างครับได้ข่าวว่าถ่ายคุณเจแปนมาแล้วด้วยนะฮะก็ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดนะครับก็แบบผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเข้มแข็งไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยครับกับผมชินรงค์จันทร์จรเพจบุฟเฟ่ Channel ครับบ๊ายบายครับ